ให้น้องจับนะให้น้องจับนะ
เวลานอนห้ามนอน
เลย
อันนั้นโรงแรมชมจันทร์ใช่ไหม
ใช่
ชมจันทร์
โฟโต้ไอดิน ระวังน้องเด้อ ระวังน้องให้น้องจับด้วยเนอะ
เวลาจับก็เลยตกที่ข้าง
ตกลง
กลางไม่ตกไม่เป็นไร เป็นไรจับดิจับแขนจับ แขนจับ เอาเราดีโอมาปล่อยน้ำได้
ปล่อย
ให้เราดี
มี crocodile ที่นี่เยอะๆมี
ฮะ
crocodile เยอะ
มีจระเข้
โอ้ยมีที่ไหน
จระเข้ไหม
มีแต่ฉลามเหรอ
ๆบางปง
อ๋อ
If you have accident like this, boom, ตัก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 
ลูกลูกเราอยู่ไม่เห็นลูก เห็นไหม Yeah, I see they are
They must finish or not? Because they not finish, no? ปัจจัย น่ากลัวที่นู้น Also มีวัดสวยที่นู่นไม่วัด สวยมาก
ไม่ใช่ที่นี่วัดสวยๆอยู่ทางนู้นไม่ใช่เหรอ
What the name?
วัดไม้อะพี่
The three
ไอ้
three
นู่นนู่นนู่น
ปราสาทสัจธรรมปราสาทสัจธรรม
สวยๆนู่นนู่นเห็นไหม
วัดสวยๆ
อ่า
อ่า
สวยมากไม่เยอะ
เออ
ใช่
ๆสวยมาก
เขาเรียกว่าปราสาทสัจธรรม
เย่
I want to go, you not see me.
ก็ไม่พูดไม่
ไม่
มาเหรอ
มีโทรศัพท์
แม่พี่กุญแจรถอยู่ไหน
แกรถอะไร
กุญแจรถพี่ไปเชื่อมข้าวอ่ะ
แกเราซื้อข้าวไหน
รถเหลืองอ่ะ น้องไม่น้องจะไปทำงาน
อยู่ในห้องแขวนอยู่ข้าง
แขวนอยู่ตรงประตูในห้องอ่ะ
เออที่เดิมมันนั่นน่ะ
เข้าไปดูดิมีไหม
น้ำลง
พอดีแม่มาลอยอังคารแม่ขอไอ้แคนไป เสร็จแล้วใช่ไหมน้องแคนไปทำงานอยู่เหรอ เอาเหรอไหวไหมน่ะ อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวไปก็ให้มันกินยาอีกทีนึง
ความสวย ตลอดแนว ที่นี่ทำไมเขาไม่ทำใหม่
ก็ยังไม่ทำมั้ง โอ้เยอะมากเลย แล้วจะมีแต่ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยทั้งนั้นเลยวัว
วัวเยอะมากเลย
เขาเอามาถวายเหรอ
เขาไถ่ชีวิตมา
ไถ่ชีวิตโคมา
มีลูกด้วย
น่ารัก
โอ้แต่ตุ้ยนุ้ยมากเลยนะ
ไถ่ชีวิตเริ่มต้น ตัวเท่าไหร่
แล้วแต่
วันนี้ผมไม่รู้
ตัวน้อย
ตัวเท่าไหร่ผมไม่รู้
ถ้าอยากไถ่นี่ต้องไป
ไปที่ไอ้ที่มันจะมีงานวัดอะเนาะ
Ciao Mauro, ciao, ciao, ciao.
ทำบุญร่วมด้วยได้ก็ได้ครับงบเราไม่ถึง
แล้วก็ทำบุญร่วมกับทางวัดไง
ร่วม
Ciao Filippo, ciao, ciao.
คุณ ชาวแรงกว่าอีกชาวแรงกว่าอีก
เช้าเช้าสามรอบเลยนะ
ห้องน้ำจะอยู่ซ้ายมือตรงนี้นะครับ
ครับ นี่วัดสวย วัดสวย วัดสวย
ใช่เลย
วัดสวย วัดสวย จอด โอเค อันนี้เอาไป อ๋อ วัดสวยวัดสวย น่าจะมี
Minchia che sto coglione 2,40, madonna.
สวย ดูดิ สวยมาก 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 ด้านหลังนู้นก็สวย นู่นด้านหลังนู้นก็สวย สวยดี